ฉันไม่ได้คิดฆ่าเธอเธอมีความหวาดหวั่นข้อไหน พระราชหัตถเลขารัชกาลที่ห้าถึงวังหน้าช่วงวิกฤตการณ์ เมื่อครั้งวิกฤตวังหน้ากรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ วันที่ หก กันยายน สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ทรงไปอาศัยในสถานกงสุลอังกฤษนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าทรงมีพระราชหัตถเลขาถึงกรมพระราชวังบวร ใจความในเอกสารนี้ทรงแสดงให้เห็นว่า พระองค์ไม่มีความคิดจะกำจัดกรมพระราชวังบวร อย่างที่ทรงหวาดหวั่น เมื่อครั้งเกือบเกิดสงครามกลางเมือง ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด จากเหตุการณ์ปะทะระหว่างวังหลวงกับวังหน้า ภายหลังเหตุเพลิงไหม้อาคารในวังหลวง วังหลวงกับวังหน้าต่างระแวงตั้งคำถามอีกฝ่าย เหตุการณ์นี้ทำให้กรมพระราชวังบวรหวั่นว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจะทรงคิดกำจัดหรือลดอำนาจของพระองค์ กรมพระราชวังบวรจึงทรงไปอาศัยในสถานกงสุลอังกฤษ ภาพ กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ เรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเหตุการณ์ความสับสนนี้ สร้างบรรยากาศน่าหวาดหวั่นในเมืองไปจนถึงสถานทูต แม้ว่าภายหลังต่อมาเหตุการณ์คลี่คลายลงได้จากพระปรีชาอันสุขุม และกำลังความสามัคคีของขุนนางและราชวงศ์ แต่เหตุการณ์ระหว่างนั้นยังมีเอกสารที่บอกเล่าความสัมพันธ์และการติดต่อระหว่างเจ้านายทั้งสองพระองค์หลงเหลืออยู่ด้วย เอกสารที่ว่านี้คือเอกสารสำเนาพระราชหัตถเลขาในรัชกาลที่ห้าถึงกรมพระราชวังบวร ซึ่งนายไพโรจน์โพไซอดีตบุคลากรพาณิชยการธนบุรีเล่าว่าค้นพบโดยบังเอิญเมื่อครั้งไปเยี่ยมสถานทูตโปรตุเกสเพื่อค้นหาเอกสารเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างโปรตุเกสและไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ภาพ เอกสารในรัชกาลที่ห้าที่นายไพโรจน์ขออนุญาตถ่ายเอกสารมา มีใจความว่า ภาพ พระราชหัตถเลขาถึงกรมพระราชวังบวร ลงวันสามหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดค่ำปีจอฉอศก ด้วยการที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นการใหญ่ไม่เคยมีเลยฉันมีความเสียใจมากเธอไปอาศัยอยู่ที่บ้านกงสุลอังกฤษนี้ ด้วยเหตุอันใดฉันไม่ได้คิดจะฆ่าเธอเธอมีความหวาดหวั่นข้อไหนเธอก็รู้อยู่เองว่าในแผ่นดินเราปัจจุบันนี้ ผู้ใดมีความผิดใหญ่หลวงที่ควรจะต้องตายก็ฆ่ากันไม่ได้ ด้วยอาศัยการยุติธรรมเป็นที่ตั้ง นี่เธอมีความมอสอดุ้งหวั่นหวาดถึงชีวิต จะคิดการเกินไปดอกกระมังหรือมีความผิดใหญ่อยู่ในใจจึงได้มีความร้อนระแวงกันก็ไม่มีความสำคัญเลยไม่ควรจะเป็น ฉันไม่ได้โกรธเธอเธอมาโกรธฉันข้างเดียวฉันเสียใจหนักเธอทำการถึงเพียงนี้จอพาจะพาผู้เขียนให้เสียชื่อแผ่นดินไปทั้งสองฝ่ายก็เธอจะคิดต่อไปอย่างไรจึงจะเป็นการดีการชอบอย่าให้ราษฎรได้ความเดือดร้อนหวั่นหวาดต่อไปการที่เป็นไปนี้ฉันก็ไม่ได้ทราบชัดต่อเจ้าคุณมาบอกว่าเธอกลัวฉันฆ่าเธอการนี้ฉันไม่ได้คิดเลยถ้าเธอคิดเห็นการอย่างไรจะเป็นการเรียบร้อยสิ้นสงสัยเลิกแล้วเป็นการดีจงมีหนังสือสำคัญมาให้รู้ด้วย ภาพบันทึกเอกสารที่วังหน้ามีไปถึงรัชกาลที่ห้าความว่า กรมพระราชวังบวรตอบ น้อมเกล้าคำนับทูลพระกรุณาให้ทรงทราบใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าได้รับพระราชหัตถเลขา ทราบความทุกประการพระเดชพระคุณหาที่สุทอมิได้ด้วยข้าพระพุทธเจ้าตั้งใจทำราชการฉลองพระเดชพระคุณโดยความสัตย์สุจริตมิได้คิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลยข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าไม่ทรงชุบเลี้ยงแล้วจึงได้มาพึ่งคออเวอนแอมนอังกฤษได้บอกหนังสือเขาไปแล้วควรมิควรสุทอแล้วแต่จะโปรดน้อมเกล้าถวายมันวันสี่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดค่ำปีจอฉอศก